นี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการเปิดเทอมของหลายๆโรงเรียนซึ่งก็ทำให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนี้ก็กังวลแล้วก็หนักใจอยู่พอสมควรกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยจัดทำผลสำรวจการเตรียมความพร้อมพฤติกรรมการใช้จ่ายเพื่อการศึกษาเปิดเทอมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานในวัยเรียนนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คาดว่าจะมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนกว่า สิบล้านสี่แสน คน เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพบว่าสัดส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองกว่าร้อยละ หกสิบแปดจุดห้า ตอนนี้กังวลเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินในการใช้จ่ายครับเพื่อการศึกษาของบุตรหลานและเนื่องจากปีนี้ค่าธรรมเนียมการศึกษาบางแห่งสูงขึ้นเช่นเดียวกับราคาสินค้าก็ปรับตัวสูงขึ้นตรงนี้แหละครับที่มีผลทำให้งบประมาณของพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อการใช้จ่ายด้านการศึกษาของบุตรหลานในช่วงเปิดเทอมใหญ่ก็ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับผลสำรวจในช่วงเปิดเทอมใหญ่ในช่วงปีที่ผ่านมา โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ประเมินนะครับบอกว่ามูลค่าการใช้จ่ายด้านการศึกษาสำหรับบุตรหลานของผู้ปกครองในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงเปิดเทอมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้าเมื่อเทียบกับผลสำรวจในช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือว่ามีมูลค่าประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท และจากผลสำรวจการรับรู้ความคาดหวังที่จะเห็นนโยบายในการพัฒนาการศึกษาของไทยของพรรคการเมืองต่างๆก็พบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่รับรู้ถึงนโยบายด้านการศึกษาแต่ก็มองว่านโยบายยังไม่ชัดเจนและอยากให้ปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านี้พร้อมกับการพัฒนาหลักสูตรการเรียนและเนื้อหาของบทเรียนให้ทันสมัยหรือว่าสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคตโดยภาครัฐควรมีการลงทุนพัฒนาระบบการศึกษาให้มีความเท่าเทียมระหว่างในเมืองและชนบทและความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มจำนวนครูผู้สอนในโรงเรียนด้วยนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ